โอ้มชันติวันนี้วันที่สิบเดือนกันยายนปี2 0 2พสองเราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงมาอยู่ด้วยกันแล้วเอาหลังคาแห่งความทุกข์ออกไปจากโลกยุคเหล็กให้แสดงการทำบุญในการจดจำของพ่อ ลูกลูกที่แสนหวานจงมาอยู่ด้วยกันแล้วขจัดหลังคาแห่งความทุกข์ออกไปจากโลกยุกเล็กแล้วแสดงการทำบุญในการจดจำของพ่อคำถามของเมรออีในวันนี้แม้นว่าลูกนั้นจะมีรางวัลของความรู้อันไม่เสื่อมสลายแทนที่จะสะสมไว้ในบัญชีบุญของพวกเขา ลูกบางคนนั้นจบสิ้นบัญชีเช่นนั้นทําไมจึงเป็นเช่นนี้คําตอบจุดแรกก็เพราะว่าพวกเขาทําบาปในระหว่างที่ทําบุญแม้นว่าพวกเขานั้นจะเป็นดวงยานที่รู้แจ้งพวกเขาก็ได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลวและขณะเดยียวกันก็ทําบาป เพราะการทำบาปเหล่านั้นบัญชีบุญของเขานั้นที่พวกเขาได้สะสมมาก่อนได้จบสิ้นลงจุดที่สองถ้าหลังจากมาเป็นของพ่อแล้วดวงยานได้รับการบาดเจ็บจากกิเลสของตันหาลาคะแล้วก็ปล่อยมือของพ่อไป ปล่อยมือพ่อดวงยานนั้นก็จะเป็นดวงยานที่เป็นบาปมากกว่าแต่ก่อนคนเช่นนั้นจะประนามชื่อเสียงของสกุลพวกเขาจะมีประสบการณ์กับการลงโทษอย่างแสนสาหาัสเพราะพวกเขาประนามสัตปุรูพวกเขาจึงไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่สูงดังนั้นบาบาก็บอกว่าเราจะต้องไม่ได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลวหรือกิเลส สาระข้อคุณธรรมในวันนี้จุดแรกพ่อนั้นเป็นจุดให้เข้าใจสิ่งนี้อย่างแม่นยำแล้วก็จดจำพ่ออย่าได้สับสนและก็พูดว่าบินดีบินดีบินดีนดหรือว่าจุดจุดให้คงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้ จุดที่ 2. ให้ฟังกีตะที่แท้จริงแล้วถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆเพื่อที่จะกลับมาเป็นบราหมินที่แท้จริงให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์และศึกษาอย่างสม่ำเสมออย่างแน่นอนพรอมของบับตาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีโชคแห่งความสุขและอยู่อย่างไร้ความกังวลโดยการรับประทานการบำรุงของความสุข ตลอดเวลาและก็แบ่งปันมันกับคนอื่นๆขอให้ลูกนั้นมีโชคแห่งความสุขและอยู่อย่างไร้ความกังวลโดยการรับประทานการบำรุงของความสุขและแบ่งปันให้กับคนอื่นๆการบำรุงของชีวิตบรามินก็คือความสุขผู้ที่รับประทานการบำรุงของความสุขอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและแบ่งปันมันให้กับคนอื่น จะมีโชคแห่งความสุขมันปรากฏออกมาตลอดเวลาจากหัวใจของเขาไม่มีใครอื่นใดที่จะมีโชคเท่าที่ฉันเป็นถ้าแม้นมาคลื่นมหาสมุทรมาที่จะจมลูปลงลูกก็จะไม่กังวลเพราะผู้ที่ยกยุคนั้นจะปลอดภัยอยู่เสมอเพราะฉะนั้นมันคือเวลานี้ ที่วงจรโลกทั้งหมดที่ลูกนั้นมีประสบการณ์ของชีวิตที่ไร้ความกังวลลูกนั้นก็ยังจะเป็น ผู้ที่ไร้กังวลในยุคทองแต่ลูกก็จะไม่มีความรู้นี้ที่นั่นคติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะอยู่อยากเป็นผู้เถียนพยายามอย่างง่ายๆให้เติมตัวลูกเองด้วยพรของทุกๆคนเพื่อที่จะมาเป็นผู้เขียนพยายามอย่างง่ายๆให้เติมตัวลูกเองด้วยพรของทุกๆคนอัจฉริยโอมชานติ